สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ Honda สกลนครโดยเซลล์พี่นกค่ะ วันนี้นะคะเซลล์พี่นกพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับรถ New ADV หนึ่งร้อยหกสิบ โฉม สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ อันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นเฉดสีใหม่ที่เพิ่งปล่อยออกมาในเดือนกันยายนนี้ หลายท่านอาจจะเห็นตามสื่อโฆษณาตาม Facebook หรือว่าตาม ad ต่างๆนะคะ โดยจะเป็น ADV หนึ่งร้อยหกสิบ สีเขียวค่ะ นี่คันที่อยู่ตรงหน้าเซลล์พี่นกตรงนี้นี่เอง อันนี้เป็นเฉดสีใหม่นะคะ ใช้สีเดียวกันกับตัว Forza สามห้าศูนย์ โฉมก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็หลายๆท่านถามหากันว่ามีเป็น ADV สีเขียวบ้างไหม รอบนี้ Honda เอาใจคุณแล้วค่ะ กับ New ADV หนึ่งร้อยหกสิบ สีเขียวค่ะ หลายท่านเรียกว่าสีเขียวเหนียวซับนะคะ แต่ว่าตาม model code จริงๆเนี่ย ชื่อที่ทาง Honda ให้มาคือ Phenomenon Green ค่ะ เป็นสีเขียวตลอดทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ นอกจากสีเขียวคันนี้แล้ว New ADV หนึ่งร้อยหกสิบ มาพร้อมกับสีใหม่อีก สาม สี นั่นก็คือจะเป็นสีแดง Millennium Red นะคะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีมาให้ทุกท่านได้ชมกัน แต่ถ้ามาเมื่อไหร่แล้วเซลล์นกจะเอามาให้ได้ชมแน่นอนค่ะ สีที่สามก็จะเป็นในส่วนของสีดำ อย่างที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้เลยนะคะ นั่นก็คือสีดำ Horizon Black ค่ะ อันนี้จะเป็นคนละเฉดสีกับ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ โฉม สองพันยี่สิบสาม นะคะ เพราะว่าตัวนั้นจะเป็นสี matte หรือสีดำด้านนั่นเอง ส่วนสีดำโฉม สองพันยี่สิบสี่ ที่ปล่อยออกมาในเดือนกันยายนนี้ จะเป็นสีดำเงาค่ะ ให้สีดำเงามาตลอดทั้งคันเลย แล้วก็ตัดกับชิ้น fairing บางชิ้นนะคะ ที่เป็นสีโครเมียม ก็ทำให้รถเนี่ยดูสวยลงตัวมากขึ้น สีที่สี่ที่ปล่อยออกมานะคะ จะเป็นสีเทาแลมโบหรือที่เรียกว่า Smoky Grey นะคะ เป็นเฉดสีเดิมกับโฉม สองพันยี่สิบสาม อันนี้เดาเอานะคะ เพราะว่าใช้โค้ดสีเหมือนกัน แล้วก็ดูในแคตตาล็อกแล้วเนี่ย เหมือนเนื้อสีจะเหมือนกันเด๊ะๆเลย แต่ว่าจะเป็นสีเทาแลมโบเหมือนกันจริงหรือเปล่า เดี๋ยวถ้ารถจริงมาเซลล์พี่นกจะรีวิวให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็จะมีให้ชมสองคัน ตรงนี้นั่นก็คือสีดำแล้วก็สีเขียว เป็นสีเงาทั้งคู่ สรุปแล้วโฉม สองพันยี่สิบสี่ ที่ปล่อยออกมาจะเป็นสีเงาทั้งสี่สีเลย ส่วนในเรื่องของออปชันและก็สเปคต่างๆ ยังเป็นแบบโฉม สองพันยี่สิบสาม มาพร้อมกับบล็อกเครื่องยนต์ เป็นบล็อกเครื่องยนต์ตัวเดิมกับโฉม สองพันยี่สิบสาม นะคะ นั่นก็คือบล็อกเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี Plus พี จี เอ็ม เอฟ ไอ หัวฉีด สี่ วาล์ว Single Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำค่ะ ปริมาตรกระบอกสูบจริงนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี แล้วก็ในส่วนของอัตราส่วนกำลังอัดนะคะ อยู่ที่ สิบสองต่อหนึ่ง ให้ม้าอยู่ที่ สิบหก แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดอยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที ให้ขุมพลังเดียวกันกับโฉม สองพัน พันยี่สิบสาม มิติของตัวรถหรือว่า Dimension นะคะ ยังเป็นไซส์เดิมกับโฉม สองพันยี่สิบสาม อยู่ ไม่ว่าจะเป็นความยาว ความกว้าง แล้วก็ความสูงของตัวรถนะคะ โดยในส่วนของความยาวตั้งแต่ส่วนด้านหน้านะคะ จนถึงส่วนท้ายเลยเนี่ย ความยาวอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ในส่วนของความกว้างของตัวรถอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบหก มิลลิเมตร ส่วนความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร Ground Clearance นะคะ หรือว่าความสูงใต้ท้องเครื่องจากพื้นตรงนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าเป็นความสูงที่ค่อนข้างสูงเลย เพราะว่ารถตัวนี้อย่างที่บอกนะคะ เป็นรถกึ่ง adventure เนาะ เน้นลุยหน่อยๆ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของท้องเครื่องที่สูงขึ้น ก็จะทำให้ขับในสภาพถนนที่เป็นลูกระนาดได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของความสูงเบาะนะคะ ความสูงของเบาะอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร อันนี้ก็ถ้าเทียบใน section หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ในคลาส หนึ่งร้อยหกสิบ ADV เนี่ยก็จะมีความสูงเบาะที่สูงกว่ารุ่นอื่นๆ เนื่องจากว่าเป็นรถสาย adventure นะคะ ก็จะให้ในส่วนของทัศนวิสัยในการมองของผู้ขับขี่เนี่ยได้ดีกว่ารุ่นอื่นๆ ความสูงของเบาะก็จะสูงขึ้นด้วย แล้วนอกจากนี้ยังมี option อื่นๆนะคะที่ให้มา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบเบรก ในส่วนของระบบเบรกด้านหน้า ตัวระบบเบรกจานดิสเบรกเนี่ยจะมีขนาดใหญ่เป็นลักษณะเป็น wave disc นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ เอ บี เอส ให้มาด้วย มาพร้อมกับตัวปั๊มเบรกของนิชชิน คาลิเปอร์ให้มาสอง pot ล้อนะคะ ล้อตัวนี้จะเป็นของ ไอ อาร์ ซี ขนาดล้อหน้านะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบทับแปดสิบ ขอบ สิบสี่ สังเกตดูดอกยางนะคะตัวนี้ อันนี้เป็นยางที่ดีไซน์ออกมาก็คือขับในสภาพถนนแบบ Dual Purpose ได้นะคะ ก็คือเป็นถนนขรุขระก็ได้ ทางเรียบก็ได้ โช้คอัพด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบ telescopic นี่แบบนี้ อันนี้ก็ให้เห็นตัวรถ แล้วก็มิติตัวรถทั้งสองฝั่งกันเลย ส่วนด้านหลังเห็นไกลๆตรงนั้นก็เป็นคุณลักษณะเด่นของตัว ADV ไม่ว่าจะเป็นตัว หนึ่งร้อยหกสิบ หรือว่าตัว สามร้อยห้าสิบ นั่นก็คือการให้โช้คอัพหลังแบบ sub tank ให้มาเป็นแบบ sub tank คู่เลย รับแรงกระแทกได้ดีมากๆนะคะ ระยะยุบก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสาม มิลลิเมตร ถือว่าทำระยะยุบได้ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะ ไซส์ของยางหลัง ขนาดของยางหลังนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสาม อันนี้ก็จะเล็กกว่ายางหน้าอยู่ หนึ่ง นิ้วค่ะ นี่พามาดูสีดำกันใกล้ๆอีกครั้งหนึ่ง นอกจากในเรื่องของตัวระบบเบรกแบบ เอ บี เอส ที่ให้มาแล้วนะคะ ตัว ADV หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ย ก็ยังให้ในส่วนของระบบ เอช เอส ที ซี หรือที่เรียกว่า Traction Control หรือ Honda Selectable Torque Control นั่นเอง ระบบนี้นะคะก็ช่วยในเรื่องของการขับขี่ในสภาพถนนที่มีความลื่น ไม่ว่าจะเป็นทรายหรือว่าจากน้ำก็ตามนะคะ ตัวพวกนี้จะช่วยป้องกันให้สมดุลระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งระบบ เอช เอส ที ซี หรือ Honda Selectable Torque Control นี้ ปกติมีเฉพาะในรถที่เป็นพวก Big Bike เท่านั้น แต่ก็ให้ลงมาในส่วนของรถที่เป็นกลุ่ม Medium Bike นั่นก็คือ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ตัว PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ด้วย ถือว่าเป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ดีมาก ๆ เลย นอกจากในเรื่องของตัว Honda Selectable Torque Control แล้ว ยังมีในเรื่องของสัญญาณแจ้งเตือนเวลาเบรก นั่นก็คือสัญญาณเตือน อี เอส เอส นั่นเอง ซึ่งสัญญาณนี้นะคะก็จะทำให้ไฟท้ายโชว์นะคะทำให้รถคันที่ตามหลังเรามาเนี่ยทราบว่าคันของเราเบรกอยู่ ก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุเวลาที่เราจะต้องเบรกให้เห็นเลยว่าเขาจะเป็นคนละเฉดสีกับตัว ADV หนึ่งร้อยหกสิบ โฉม สองพันยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยให้ชิ้นสีเป็นสีดำด้าน แล้วก็ในส่วนของชิ้น fairing นะคะที่มีเพิ่มมา ก็คือใช้สีสีเงินหรือสี silver ตัดกับตัว body ทั้งตัวรถนั่นเองค่ะ น้ำหนักของตัวรถนะคะ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยทั้งคันหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลค่ะ ก็น้ำหนักเท่ากับโฉม สองพันยี่สิบสาม นะคะ อย่างที่บอกว่าในเรื่องของ Dimension มิติตัวรถต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้านะคะ handlebar ก็ยังเป็น handlebar ชุดเดิมนะคะ รวมถึงในส่วนของหน้าจอแสดงผล อันนี้ก็ยังให้หน้าจอแสดงผลเป็นแบบเดิม แบบโฉม สองพันยี่สิบสาม นะคะ ชิวก็ไซส์เดิมแล้วก็ปรับแบบ manual เช่นเดิมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Smart Controller ในเรื่องของความจุถังน้ำมัน ก็ยังเป็นถังน้ำมันจุอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง ลิตรค่ะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเบาะของเจ้า ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ ใต้เบาะนะคะ ก็จะมีในส่วนของ U-Box ฟืบ อันนี้ U-Box จะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ความจุจุได้ถึง สามสิบ ลิตรเลยทีเดียว ไซส์ก็ยังเป็นไซส์เดิม แล้วก็ในส่วนของตัวช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ หรือว่าที่ charger ช่องเสียบ charger โทรศัพท์มือถือ อันนั้นก็ยังเป็นแบบ Type A อยู่ ยังไม่ได้ปรับเป็น Type C อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสเปคคร่าวๆของเจ้าตัว ADV หนึ่งร้อยหกสิบ อย่างที่บอกนะคะ ยกเซตของโฉม สองพันยี่สิบสาม มาให้ มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของสีสัน มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็เอาใจหลายๆท่านที่ถามถึง ADV อยากได้สีเขียวนะคะ รอบนี้ก็ในส่วนของ Honda ให้สีเขียวมาแล้วกับสีเขียวเหนียวซับ Phenomenon Green และก็คันสีดำ อันนี้ก็จะเป็น Horizon Black ใครที่ชื่นชอบสองสีนี้ รถทั้งสองคันนะคะ จอดอยู่ที่ชาญยนต์สว่างแดนดิน ชาญยนต์อินฟินิตี้ค่ะ พร้อมให้คุณจับจองเป็นเจ้าของละ กับสีใหม่ New ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ที่ขายราคาเดิมนั่นคือ เก้ หมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะ ใครที่กำลังตัดสินใจอยากได้เป็นเจ้าของหรืออยากมาชมรถจริงนะคะ ก็สามารถมาชมได้ที่ชาญยนต์อินฟินิตี้ สาขาสว่างแดนดินนะคะสองคันนี้ยังจอดรอคุณอยู่ที่นี่ค่ะ เราเปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ ว่างวันไหนก็สามารถเข้ามาได้ ส่วน ADV หนึ่งร้อยหกสิบ อีก สอง สีที่เหลือ ถ้ามีเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ชมแน่นอนค่ะ ว่าจะสวยงามถูกใจท่านหรือเปล่านะคะ เป็นสีที่รอคอยหรือเปล่า คอยกดติดตามชมกันเอาไว้นะคะ แล้วจะไม่พลาดรถรุ่นใหม่ๆ และสีใหม่ๆ จากเซลล์พี่นกค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ